ต้นสมพรกับพจน์นะครับทีมชาตินะครับ ต่อจากเหลี่ยมเมื่อกี้ ตอนนี้แต้มแปดต่อสองนะครับทางแม็กจืดนำ มาดูช่วงกลางเกม ตีหัวดีอยู่นะครับ ผมจะถ่ายแบบตัดเอานะครับตัดเป็นบางช็อตบางช็อตเอานะครับ แต่ยาวไม่ได้ ยังล็อกได้อยู่นะครับ
เรียบร้อยสบายดี ได้เลยปล่อยมาจะทันดีอ่า
ได้แต้ม พลาดจังเลย ไม่ได้แต้มนะครับเกี่ยวมาได้สองลูก
เก่งร้อยหนึ่งผมลองด้วย ต่อไหม
ยังล็อก
รอง
ปั่นกรรมการได้เลยกันเลย
ไว้เลย
ฮัลโหลฮัลโหลมีตะโกนเลยจ้ะ
เก็บ แบบแน่น แปดหนึ่งแปดหนึ่ง สิบสิบสิบ ร้อยสิบต่อสิบ ร้อยสิบต่อสิบ ไปไหน ห้าน้อง
ยังล็อกได้อยู่นะ
เฮ้ย
สี่ต่อสิบเอ็ดนะตรงนี้
ไอ้แฟนแม่งเขา โอ้โหแม่งโหดชิบหายลูกน้องตะแบนแต่ละคนกูยอมแล้ว เจอเจอเขาเดียวกูยอมแล้ว แล้วพอ ไอ้นี่ไอ้นี่เห็นทำท่าไม่ดีไปก่อนอย่างเดียว ย้อนเข้าไปมันตายไปเลยมันก็เหนื่อยแล้วมันตัวเล็กด้วย
ตีพลาดด้วยตรงนี้ โอ้โหตีพลาดนะครับตรงนี้
ตาย เก็บตังค์นะครับพี่น้อง
สิบสามต่อสี่นะครับนี่ขาดมากเลยนะครับตรงนี้
เฮ้ยมึงมึงลองแทงซ้ายลองเช็คเช็คเหลี่ยมนะแม็ก ไม่ไม่มึงลองเช็คแทงซ้ายแบบปุ๊บเดี๋ยวดูเอาลองลองดิลองลองโชว์ดิโอ้โหมึงนี่มึงไม่จริงว่ะเฮียเอ้ยกูลองให้แต่ก็เรียบร้อยเหมือนเดิม โอ้ เอาแต่แพ้เขาว่าทำไมอ่ะแต่เขาก็แพ้เขาว่าทำไมอ่ะสู้เขาไม่ได้อ่ะ
หนีมากนะครับตีหัวจืดครับ
โอ้ย แทงมีเดียวต้องแทงแทงซ้ายโชว์กูด้วยนะ
ผมจะถ่ายไปทีละช็อตนะครับทีละช็อตทีละช็อตนะครับ
มึงต้องโชว์อย่างนั้นเลยเอาลองดูไปรอหน้าเลยไปรอหน้าเลยไปรอหน้าเลย
ทางนู้นก็ดีนะครับ
ให้โยนดีกว่ากูว่า แทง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  แทง แทง
เกี่ยวได้แต่ยกล้นนะครับเมื่อกี้ต้นสมพรเกี่ยวนะ
กูรู้ยังไม่สู้แม่งเลยครับ มันจะอยู่
ยังอยู่นะครับ
เบนเบน
แต้มเดียวเกมนะครับ
เสิร์ฟซ้ายด้วยกันนี่แหละมันต่อให้สามคนมันสองคน ก็ดีดิ มีบล็อกด้วย
เรียบร้อย เกมนะครับตอนนี้
ตังค์ครับยืนทำไมล่ะเก็บตังค์ครับ
แม็กจืดนะครับชนะตอนนี้
เอาเก็บตังค์ครับยืนทำบ้าอะไรนะครับพี่น้อง